สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาที่แอป picsart กันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นสอน picsart นะครับ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็น อี พี หนึ่ง นะครับ เมื่อวานก่อนนะครับ เป็น อี พี ศูนย์ ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับ คลิปที่แล้วก็คือเราสอนคำสั่ง Home ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาคำสั่งถัดไปนะครับ ตัวนี้เป็นคำสั่ง Search นะครับ หรือว่าค้นหานั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้คือทดลองฟรี เจ็ด วันนะครับ กดทดลองปุ๊บวันที่เจ็ด เอ่อ วันที่แปดหักตังเลยนะครับ มันไม่มีถามว่าเราจะ จะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ เราจะหัวหมอกับเขา เขาหัวหมอกับเราเหมือนกันนะครับ เขาหักเลยนะ ผมไม่รู้วิธีขอเงินคืนด้วยนะครับ ไม่รู้นะ เพราะว่ามีเพื่อนเพื่อนหลายคนโดนไปแล้วนะครับ อ่า ถ้าไม่อยากเสียเงินก็ไม่ต้องกดนะครับ โอเค มาที่คำสั่ง Search เลยตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดู Search คืออะไร มันก็เป็นการค้นหานั่นแหละครับ ค้นหา เอ่อ ฟังก์ชัน เอ่อ ฟิลเตอร์ อะไรพวกนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองไล่ดูทีละอันแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็เป็นโปรไฟล์เรานั่นแหละนะครับ เห็นไหม เป็นการเชิญเข้าร่วมนะครับ อ่ะ ผ่านไปเนาะ ทีนี้ครับ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับ เขามีอะไรใหม่ๆ เขาก็จะมาป้ายยาเรานั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกด เขาบอกว่า เอ่อ โลหะกระเซ็น อ่ะ กดสิ อ๋อ ก็จะเป็นพวกคล้ายๆเป็นสติกเกอร์ หรือว่าเป็นไอคอนนั่นแหละนะครับ ให้เราใช้ แต่ว่าทดลองใช้ฟรีนะครับ ไม่มีจริงนะครับ ไม่ฟรีนะครับ เนี่ยเพื่อนๆก็ลองกดดู อันนี้เป็นดอกไม้คืออะไรอ่ะ นักเล่าเรื่องอ่ะ ลองกดปุ๊บ อยากรู้คือกดได้เลยนะครับ อ๋อ ก็จะเป็นของพี่คนนี้นะครับ ก็จะมีพวกสติกเกอร์ มีรูปภาพให้เราเล่นนะครับ อ่ะเนี่ยเราลองกดได้ ถ้าเราอยากรู้ว่าคืออะไรลองกดได้ เขาแจกอะไรให้เราดู อ๋อ มันก็จะเป็น อ่า ให้เราใช้ภาพของเขามารีมิกซ์นั่นแหละครับ เอาภาพเขามาทำต่อนู่นนี่นั่นนะครับ เนี่ยก็จะมีคน เนี่ยเอามาทำเนี่ย เอามาแต่งเห็นไหม โอเค ผ่านไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ อ่ะ ขอ ขอกลับมาหน้านี้ก่อน อันนี้ก็เป็นแบนเนอร์ ลองกดดูทีละอันเลย อันนี้จะเป็นโหมด เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นะครับ ซึ่งมันเสียตังค์ครับ เล่น เล่นฟรีไม่ได้นะครับ ก็แห้วอีกแล้วนะครับ แห้วเช่นเคยนะครับ ต่อไป อ่ะ มาดูเนื้อหาบ้างนะครับ อันนี้เป็นฉากหลังนะครับ ดูซิว่ามันคืออะไร ลองกดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันอัปเดตบ่อยมาก อ๋อ รีมิกซ์นะครับ ก็คือฉากหลังให้เราใช้นั่นแหละ อ่ะ ลองกดดูนะ สีม่วง เห็นไหม ก็เอาให้ เขาก็ให้เราเอาภาพไปแต่งต่อเห็นไหมครับ เนี่ยก็มีคนเอาไปแต่ง เห็นไหมครับ เอาไปแต่งต่อ แล้วก็บันทึกเป็น รีเพย์ของตัวเองนะครับ รีเพย์เห็นไหม ไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ เป็นเพย์แล้วก็วงวงเนี่ย อ่า เห็นไหม ก็คือรีเพย์นั่นแหละ เราสามารถเอา พวก เอ่อ เนี่ยรูปที่เขาแจกแบบนี้นะครับ เอามาใช้ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากจะใช้รูปเรานะครับ ใช้รูปคนอื่นก็ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ขอ back กลับมาก่อน ต่อไปนะครับ เป็น template อ่ะฉากหลังหมดยังขอกดดูอีกทีนะ เพื่อความชัวร์ อ่ะหมดแล้วไม่มีอะไรละนะครับ ต่อไป template นะครับ โหมด template อ่า template ก็มี template ให้เล่น แต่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 เห็นไหมครับ มงกุฎเต็มเลยทุกคน ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เสียตังค์นะครับ อ่ะแต่ของฟรีก็มีนี่หว่า มีอยู่ มีอยู่นะครับ เดี๋ยวลองกดดู เอา อันนี้ อันนี้ อันนี้ฟรี Happy Birthday เอานี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้เหมือนจะสวยดี รูปผู้หญิงกดปุ๊บ อ่า เราแทนที่ อ๋อ เราเลือกรูปเข้าไปแทนได้ เราแตะปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บ นี่ เอารูปผมเข้าไป หล่อจริงๆ อันนี้แต่งแล้วนะครับ เป็นรูปที่แต่งนะครับ รูปจริง รูปจริง เดี๋ยวให้ดู แกล้งตัวเอง นี่รูปจริงครับ หน้าจะบวมๆแบบนี้ พอแต่งปุ๊บ โอ้โห พระเอกก็พระเอกอะ พระเอกลิเกชัดๆเลยผมอะ อ่ะโถโคตรหล่อนะครับ เนี่ย ก็สามารถแตะ แล้วก็แก้ไขข้อความได้อะ แก้ไข ห้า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  ลองดู ป่ะ แก้ได้หมด ขยับได้นะครับ ใส่นู่นนี่นั่นได้หมด แล้วแต่ไอเดียนะครับ เนี่ย เปลี่ยนสีก็ได้ เห็นไหม Shadow นะครับ ลองเล่นดูนะครับ มันก็จะมีคำสั่งพวก เนี่ย Layout นะครับ มี Layout ใหม่ๆนะครับ หรือว่าสัดส่วนใหม่ๆนะครับ อันนี้มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งอยู่นะครับ ใส่ขอบได้ด้วย อ่ะ เลือกวงกลมนะครับ ขอบวงกลม เลือกสี เจ๋งนะครับ picsart ก็คือ picsart นะครับ คือแม่ง Photoshop ดีๆนี่เองแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบย่อๆนะครับ ซึ่งของของฟรีมันก็เยอะ ของเสียตังค์แม่งก็เยอะกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็กดถัดไปแล้วก็ save นะครับ ผมเคยสอนไปแล้ว save นะ ถัดไป ถัดไป ดูโฆษณา แล้วก็กดบันทึกนะครับ ถ้าสามารถบันทึกได้ก็คือเราไม่ได้ไปใช้ตัวเสียตังค์ไง ถ้าเกิดบันทึกไม่ได้ก็คือเผลอไปเลือกตัวเสียตังค์นั่นเองนะครับ จำไว้แค่นี้นะฮะ โอเค ขอออกหน้านี้ก่อนนะครับ ต่อไป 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 นี่นี่นี่ อันนี้ถ้ามีมงกุฎอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ซึ่งข้างบนนะครับ เราสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้หรือว่ามี keyword ที่เขาแยกไว้ให้ อะ K-pop เห็นไหมก็จะเป็นทรง K-pop เฮ้ย แต่ว่าของฟรีเยอะเหมือนกันเนี่ย เมื่อก่อนมัน มันไม่เยอะขนาดนี้นะครับ เฮ้ย ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวลองดูไซส์นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เนี่ย เนี่ย ลองเลือกดูก่อน ลองเลือกดู Help Help เออว่ะ มันก็มีของฟรีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเค ขอ back ก่อนนะ แล้วก็ด้านบนหมดแล้ว ด้านบนก็เป็นหมวดหมู่ใช่ป่ะ ด้านล่างเป็นไซส์นะครับ อันนี้คือเรียงทุกขนาด อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เราเลือกนะครับ นี่ผมเอา YouTube เลยเว้ย แสดงว่ามันก็ต้องมี template ปก YouTube ให้เราเลือกเยอะ เออ เยอะแล้วทุกคน ทุกคน ทุกคน เมื่อก่อนน้อยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ อยู่ในสัดส่วนประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวหมดแล้ววะ โถ่เอ้ย อุตส่าห์ชม อันเนี้ยก็มีฟรีอยู่เนี่ย ฟรี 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 ก็สิบกว่าอันน่ะ ก็โอเคนะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกรูปนะครับ อ่ะเดี๋ยวลอง ลองทำให้ดู สมมติทำปก English แบบนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนรูปอันนี้ ลบทิ้ง เห็นไหม ขยับ ลบทิ้ง เลือกรูปมาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวเลือกรูปผมเองนะครับ สมมุติผมสอนภาษาอังกฤษ เห็นไหม เลือกรูปมาแปะ เยโต้ เท่จังเลย อ่ะ ลองลบด้านบน เห็นไหม ยังลบด้านบน อ่ะ ลองลบตัวผมสิ บุคคล ไอ้ยะ เนี่ยประมาณเนี้ย แต่เก้าอี้ไม่มีอ่ะ คนอะไรไม่มีเก้าอี้นั่งบนไหนวะเนี่ย <laughs> นั่งบนธงเขาแล้วกัน เอ๊ะ ทำแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่ามันจะต้องเนียนมันต้องกริปนะ แต่ว่าให้ feel ว่ามันก็สามารถทำได้ประมาณนี้เห็นไหมทุกคนได้อยู่นะ เราก็เปลี่ยนข้อความเลือกข้อความนะครับ ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่จินตนาการแล้วก็การสร้างสรรค์ของเพื่อนๆนะครับ โอเคออกจากหน้านี้นะครับ มีอะไรอีก ผมไม่ save นะ ทิ้งเลย กลับมาหน้าเดิม หน้า template หมดละ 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 เพื่อนๆลองเลือกสัดส่วนดูนะครับ สัดส่วนเยอะอยู่นะครับ อ่ะ มีเยอะอยู่ มีเยอะๆ อ่ะ ผมขอผ่านนะครับ ต่อไป อ่ะ template ไปแล้ว ต่อไปสติ๊กเกอร์ครับ สติ๊กเกอร์ อู้ มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค โอเค เล่นให้หมดเลย สติ๊กเกอร์ครับ โห มันละเอียดขึ้นเยอะเลย สติ๊กเกอร์ เฮ้ย นี่ น้อง เอ่อ น้องอะไรนะ น้องเวนเดย์ น้องเวนเดย์นี่ เอาภาพไปใช้ได้นะครับ เอาภาพไปใช้ เห็นไหม <laughs> น้องเวนเดย์นะครับ เอ้ย เจ๋งนะครับ เจ๋งเจ๋ง มันคือโหมดภาพฟรีนั่นแหละ ขอออกจากตรงนี้ก่อน เห็นไหม เอามาใช้ได้นะครับ เจ๋งเจ๋งนะครับ อ่ะ อีกที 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 เป็นโหมดสติ๊กเกอร์ฟรีนะครับ แล้วเมื่อกี้อยู่ไหนอะ อ่ะ template ไปแล้วเนาะ แล้วก็สติ๊กเกอร์ โอเค โอเค เมื่อกี้สติ๊กเกอร์ครับ สติ๊กเกอร์ อ่ะ เนี่ย สติ๊กเกอร์ กดนำไปใช้ได้นะครับ คนเขาก็ตัดสติกเกอร์ไว้ให้เราใช้นะครับ แล้วก็เอามาใช้ได้นะครับ รูปมันไม่ใหญ่หรอกครับ เราก็แต่งรูปธรรมดาอัพลงโซเชียลนะครับ ถ้าจะเอาไปแต่งใหญ่ๆก็ไม่ไม่เนียนหรอกครับ แล้วก็ต่อไป replay replay คำสั่ง replay อ๋อ จัดหมวดหมู่เห็นไหม ถ้ามีลองใช้เนี่ยใช้ได้นะครับ อ่า ใช้ได้ อ่า ผมเอานี้แล้วกัน เดี๋ยวลองดูนะ อ่า เลือกภาพของฉันนะครับ แน่นอนครับ เอาครูสอนภาษาอังกฤษคนนี้แล้วกัน ตัวผมเอง ถัดไป ว้าว เน็กเน็กเน็ก อ่า ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ ก็เป็นสไตล์เขา จริงๆเราปรับของเราก็ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ทำ ผมก็เน็ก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 ไปเลยนะครับ โอเค ผ่านนะ แล้วก็ถัดไปเซฟได้เลยนะครับ โอเค โอเค ออกจาก replay นะครับ โอ้ ทำไปทำมาสนุกดีเว้ย PicsArt มันก็ยังยืนหนึ่งนะครับ ต่อไปรูปภาพนะครับ รูปภาพ รูปภาพ อ๋อ เขาเอารูปมาให้เรา ให้เราใช้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ สวยสวยสวย พี่สวยนะครับ อุ้ย อันนี้สวย เห็นไหม กดใช้รูปภาพนะครับ ก็เอาไปใช้ แล้วก็ไปเลือกรูป แล้วก็มาแต่งนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมเลือกรูปผมก่อนนะครับ เพิ่มภาพถ่าย อ่ะ พี่คนนี้ก็ยังจะยืนอยู่ที่เดิม อ่ะ ขอตัดอีกที เก้าอี้ก็ตัดผมไปด้วยนะเนี่ย บุคคล นี่ <laughs> คนอะไรยืนอยู่บนทุ่งหญ้า โอเค เท่านี้แหละ ไม่เซฟ ไม่เซฟ กลับไป กลับไปนะฮะ ถ้าจะให้สอนทีเดียวหมดเลยก็ได้นะ แต่ว่าผมว่ามันจะไม่ละเอียดพอนะครับ ทำแบบนี้แหละ เดี๋ยวคนจะมาดูเรื่อยๆครับ เพราะว่าหลังๆคลิปเขาแบบ ค่อยๆไปครับ วันละสิบวิว อ่ะ ต่อไปผู้สร้างนะครับ ผู้สร้างก็น่าจะเป็น creator โอเคเนี่ย ก็จะเป็นพวก creator นะครับ สมมติเอาพี่คนนี้แล้วกัน พี่เลดี้เนี่ย อ่ะ กดติดตามใช่ป่ะ กดไปดูงานเขา เขาก็จะมีพวกของแจกให้เรามาใช้อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ย เขาก็ทำรูปทำอะไรไว้เราใช้นะครับ ก็สามารถกดใช้ได้นะครับ สติกเกอร์เนี่ยเอามาใช้ได้อะไรประมาณนี้ครับเนี่ย เห็นไหม เอามาใช้ได้นะครับ โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ต่อไป แฮชแท็ก เนาะ แฮชแท็ก เพื่อนๆก็เลือกตาม แฮชแท็ก ได้ มันก็จะเรียงหมวดหมู่เป็น แฮชแท็ก แบบนี้ครับ เวลาหางานไง ถ้าหาแบบ แฮชแท็ก อ่ะเนี่ย ก็จะหาง่าย แอนิเมชันเมาส์ อ่ะ โอเค ลองดู เนี่ยก็จะเป็นปากแง้มก็จะรวมไว้นะครับ เวลาใครติดแฮชแท็กมันก็จะรวมเป็นหมวดหมู่ให้ มันจะได้หาง่ายนะครับ เพราะหลังๆนี่มันเยอะมากนะครับ โอเค ต่อไปนะฮะ หมดแล้ว โอเค หมดสักทีนะครับ ต่อไป หมวดหมู่ยอดนิยม อ๋อ มันเรียงไว้ให้ครับ Facebook YouTube อ่ะ ลองดู YouTube ที่มีอะไรบ้าง อ๋อ ก็จะเป็นไอ้เมื่อกี้แหละนะครับ ที่ผมทำนะเห็นไหม เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ ก็มีด้านบนนะครับ แยกหมวดหมู่ย่อยไว้ให้อีก อ่า โอเค โอเค อ่ะ มันแยกย่อยนะครับ ผ่าน อ่า เนื้อหาการตลาด อ่ะ ลองดูซิโลโก้ โลโก้ อ๋อ มีโลโก้ให้เราลองใช้ แต่ว่าเยอะเหมือนกัน ให้เราลองมาดัดแปลง ลองมาเล่นดูนะครับ ต่อไปเนื้อหาเกม อ่ะ Free Fire กดสิ อ๋อ ใช้ได้นะ Free Fire นะครับ เขาก็ทำให้เราใช้นั่นแหละ หลังๆมันจะไม่ต้องแต่งเยอะแล้วอ่ะ เพราะว่าไม่ต้อง retouch ไม่ต้องอะไรมากมาย เอา template มาใช้ง่ายๆนะครับ มันเป็นแอปสมัยนี้มันไม่ได้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนที่มา retouch นะครับ คือเราเอาสำเร็จรูปมาก็จบแล้วนะครับ ต่อไปเนื้อหาที่พิมพ์ได้ อ่ะ ปกอัลบั้ม ก็จะเรียงหมวดหมู่แหละเพื่อนๆ ไม่มีอะไรหรอก เนื้อหาส่วนตัว อ่ะ ลองโปสการ์ด อ่ะ ก็จะจัดเรียง template ของใช้ให้เราใช้แหละครับ ไม่ ไม่มีอะไรละนะครับ แล้วก็โอกาส ก็แยกหมวดหมู่ให้บัตรสะสม โอเค หมดแล้ว อ่ะ หมดยัง หมดแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นการ search อ่ะ เดี๋ยวผมลอง search ให้ดูอย่าง go สมมติ search ว่า อ่ะ บอลก็บอล search เห็นไหม ก็จะเจอพวกแฮชแท็กที่เกี่ยวกับบอลนะครับ รูปที่มันเกี่ยวกับบอล อะไรที่เขาตั้งชื่อเป็น keyword ว่าบอลเนี่ยก็จะเจอนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหม ลองดูเพื่อนๆลองดูนะครับ แต่งมันดีอะ ถ้าแต่งเป็นแต่งมันนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเนาะ ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะ นี่นะ ตามนี้ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว แล้วก็เดี๋ยวฝากโฆษณานิดนึงนะเพื่อนๆนะ
เพื่อนๆครับ ผมฝากโฆษณานิดนึงนะครับ เพื่อนๆสามารถ support ผมได้ สนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่ากาแฟผมได้นะครับ เพียงแค่เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ที่ใต้คลิปที่คำอธิบายนะครับ แล้วก็ในคอมเมนต์ผมก็จะแปะลิงก์ Affiliate โปรแกรมไว้นะครับถ้าเป็น YouTube Short อยู่ตรงนี้เนาะ กดเข้าไปที่คำอธิบายนะครับ ก็จะมีลิงก์นะครับ เพื่อนๆสามารถกดนะครับ เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ สมัครบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าขอสินเชื่อออนไลน์ได้เลยนะครับ ผ่านลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสมัครผ่านลิงก์ผม ผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับ ก็จะมีทั้งเก็บคูปองซื้อของ Shopee Lazada นะครับ มีเยอะเลยนะครับ สินเชื่อบ้านนะครับ ขอสินเชื่อออนไลน์นะครับ บัตรเครดิตออนไลน์ สมัครออนไลน์ได้เลยนะครับ ซื้ออุปกรณ์กีฬาออนไลน์นะครับ หรือว่าสินค้า ไอ ที มือถือออนไลน์ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ผมเลยนะครับ แล้วก็พวกประกันรถยนต์ สินเชื่อรถยนต์ก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้เหมือนกัน รวมถึงนะครับ ซื้อหนังสืออ่านแบบออนไลน์ก็ได้นะครับ บี ทู เอส ซี เอ็ด มีเหมือนกันนะครับ วันนี้ขอป้ายยาหน่อยแล้วกันนะครับ เอาเป็นบัตรแล้วกันนะครับ หมวดบัตรเครดิตนะครับ เอาเป็นบัตร ที ที บี โซแฟต แล้วกันนะครับ ใบนี้นะครับ เป็นบัตรกดเงินสดนะครับ โปรตอนนี้ค่อนข้างดีนะครับ ก็คือตอนนี้นะครับ เขาดันแคมเปญเกี่ยวกับรวมหนี้นะครับ มา ที ที บี ดอกถูกนะครับ ดอกถูกมากๆ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เพื่อนๆที่กำลังประสบปัญหามีหนี้หลายๆตัวนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่ามีพวกบัตรเครดิต สักสามใบนะครับ ใบละหมื่นนะครับ สมมุติมีหนี้สัก สามหมื่น แล้วก็อยากจะปิดนะครับ ปิดสามที่เลยนะครับ ก็คือต้องมาสมัครนะครับของ โซแฟต นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอาเงินนะครับ จาก โซแฟต เนี่ยไปปิดนะครับ ไปปิดบัตรเครดิตหรือว่าหนี้อื่นๆนะครับ พอปิดแล้ว อ่า เราก็จะเป็นหนี้เพียงแค่ที่เดียวกับ ที ที บี โซแฟต อ่า เพื่อนๆเก็ตใช่ไหม มันดีกว่ายังไง ดีกว่าตรงที่ว่า อ่า ใบนี้ครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ว่าใบอื่นนะครับ ทั่วๆไปเนี่ย เขาจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เท่ากับว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะหมดเร็วกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใช้หนี้เขาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ โอเค ตามนั้น แล้วก็ โปรอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือนกับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ ต้องศึกษาก่อน ต้องถามก่อนนะครับว่าร่วมรายการบ้างหรือเปล่านะครับ ร่วมรายการกับสินค้าตัวไหนนะ อ่า โอเค ตามนี้นะครับ ส่วน อ่า เงินนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เงินเดือนก็สมัครได้แล้วนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะสมัครนะครับ ก็สามารถ กรอกข้อมูลส่งเรื่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่รับเรื่องนะครับ แล้วก็จะติดต่อกลับมา เพื่อนๆก็ลองปรึกษาดูนะครับ ว่าถ้าเราเนี่ยจะโปะแบบนี้นะครับ จะร่วมหนี้เนี่ยต้องทำอย่างไร สมัครแล้วต้องทำอย่างไร เดี๋ยวเขาจะแนะนำให้นะครับ โอเค ใครที่เป็นหนี้ก็ขอให้หมดหนี้ไวๆนะเพื่อนๆนะ อย่าไปก่อหนี้เพิ่มแล้วกันนะครับ ก่อหนี้แล้วก็ต้องมี เอ่อ กำลังในการจ่ายนะครับ อย่าเกินตัวประมาณนั้นนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบายครับ